เดี๋ยวก่อนนะทุกคนอยู่ดีกันแต่อยากร้องเพลงนี้ฮะคือ มันเป็นเพลงที่พ่อเนี่ยเคยเปิดให้ฟังเมื่อสมัยยังเด็กละอ่อนนะ <laughs> โตมากับเพลงนี้เลยเนี่ย จงตรง จะเจอแก่ใจใจตอบได้ไหม ในใจยักยิ่งยืนใจชายได้ท้าเขาเกิดขานเป็นคมคืน ย้ำทุกวันคืน อื่นๆอีกมากมาย ไม่ยอมเรียนแต่เรียนเพราะเหตุใดแค่ต้องตอบได้ไหม เหตุใดก็เพียงเช่น ให้ให้ไปคลายของครูสอนไม่ดีเองเด็กรักเป็นนักเลง อื่นๆอีกมากมายอื่นอีกมากมายมากมายมากมาย มากมาย ไม่รู้ อาจจะจริง เราเห็นอยู่เพื่อใจไว้ที่ยังไม่เห็น ยังไง ที่ก็เรียนใจเดินต่อยไม่ไหม เคยต้องเจ็บคำ เคยได้ฟังคุยจะจำใจก็จำเคยจะเกินจำอื่นๆอีกมากมาย อืมอืม ลองไหมลองลง YouTube ไหมคลิปเนี่ย <laughs> เออต้องลองแล้วแหละ อืมอืมเสียวเดียวต่างเรียกว่าเหตุใจยังตอบได้ไหม ในเรื่องจีนแต่ใครในแฟนเห็นในเมื่อไม่คมคืน รักกันวันคืน อื่นๆอีกมากมายอื่นๆอีกมากมาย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 ไม่รู้ อาจจะจริง เราเห็นอยู่ เพื่อใจไว้ที่ยังไม่เห็น มามากมาย อื่นอีกมากมาย มากมายมายอื่นมากมายมากมายมากมายอื่นอื่นอีกมากมายมากมายมากมาย อื่นอีกมากมาย มากมาย อื่นอีกมากมายมากมายมากมาย ก็คลิปนี้เราจะลองนะฮะ <laughs> มันอาจจะติดไปด้วยแหละช่วงบ่นช่วงท้ายๆครับเป็นเพลงความทรงจำน่ะ <laughs> ดูว่ามันจะติดเหลืองหรือเปล่าติดเหลืองก็ลบก็แค่นั้นโอเค ลงเลยแล้วกันนะ